สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันแบบ stream สดๆนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครูโด่งจะนำ2เหรียญนี้นะครับ มาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็จะมาอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมในปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆ จะไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะครับ ทั้ง2เหรียญนี้มาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทราบข้อมูลแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้กันนะครับ ครับผมเรามาเริ่มแรกแล้วนะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับ จะเป็นเหรียญ20 บาทนะครับนิกเกิลวาระที่ 9 เรียกว่าปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสำหรับเหรียญนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นนี้อาจจะคาดว่าเหรียญนี้เพิ่งออกนำมาใช้นะครับ จริงๆแล้วเหรียญนี้ผลิตมาตั้งแต่ ประมาณปี 2538 นะครับ แต่ว่าเพิ่งมีการนำมาจำหน่ายจ่ายแจกจากกรมธนารักษ์ออกมาเมื่อ 2-3 ปีนี่เอง จึงเหมือนกับว่าเป็นเหรียญใหม่นะครับ จริงๆแล้วถูกผลิตแล้วแต่ว่าไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ เรามาดูข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ จะเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ขอบนอกก็จะเป็นเฟืองจักรละเอียดโดยรอบเหรียญนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 15 กรัม ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะมีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาล ที่ 9 นะครับ ยังถือว่าเป็นเหรียญ UNC นะครับ เพราะว่าคุณโด่งก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน ผินพระทักษ์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าสะสม เพราะว่าปัจจุบันราคาไม่สูงนะครับ แล้วก็คมชัดด้วย แล้วไม่ค่อยมีออกมารีวิวให้เห็นด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ กลางเหรียญนะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดยมีรูปโลกอยู่เบื้องหลังนะครับ ด้านขวาของลูกโลกก็จะมีข้อความบอกชนิดราคานะครับ 20 บาท ด้านซ้ายก็มีข้อความว่า 20 บาทเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทย ถ้าส่องดีๆนี่จะถือว่า ความคมชัดของแม่พิมพ์ที่ในการขึ้นรูปของเหรียญนี้จะคมชัดมากเลยนะครับจะไม่มีรอยเบลอ รอย เว้าออกมาเลยนะครับถือว่าสวยนะครับสวัสดีครับคุณวราพรผาสุขนะครับขอบคุณมากครับ เข้ามาทักทายนะครับขอบพระคุณมากเป็นกำลังใจอย่างสูงเลยครับ ครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับจะครบรอบวาระพุทธศักราช 2538 นี่ครับวันที่ประกาศใช้ 21 พฤศจิกายน 2538 อ้างอิงนะครับจากราชกิจจานุเบกษา นี่ครับ เล่มที่ 112 นะครับ ตอนที่ 93 งองูลงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2538 สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ โดยกรมธนารักษ์นะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ สวยนะครับสำหรับคนที่หลงไหลในเหรียญนะครับ ก็เป็นการแบ่งปันความรู้กันสำหรับเหรียญชนิดนี้นะครับก็จะนอกจากวาระนี้แล้วก็จะมีเหรียญชนิดราคา2บาทนะครับแล้วก็เหรียญขัดเงา20บาทเดี๋ยววันหน้าครูโด่งจะนำเหรียญขัดเงามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมแบ่งปันความสวยงามของเหรียญที่ระลึกนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตไม่ถึง1ล้านเหรียญนะครับผลิตเพียงแค่ 850,000 เหรียญเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็น ผลิตไม่เยอะ แล้วก็ปัจจุบันราคาไม่สูงด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้อย่างที่ครูโด่งบอกแล้วครับเหรียญนี้ถ้า มองแล้วเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ใช่นักสะสมหรือว่าคนที่เก็บ เป็นมืออาชีพนะครับก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเหรียญนี้เพิ่งผลิตออกมาจริงเหรียญนี้ผลิตออกมาค่อนนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2538 แล้ว แต่ว่าไม่ได้ถูกนำออกมาใช้เท่าไหร่นะครับไม่ได้ถูกนำออกมาจำหน่ายจ่ายแจก ให้กับเพื่อนๆนักสะสมเท่าไหร่จึงเหมือนกับว่าจะเป็นเหรียญใหม่นะครับ สำหรับราคาปัจจุบันนะครับ ครูโด่งขอพูดถึงราคาปัจจุบันเลยนะครับโอ้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆไฟที่บ้านดับ ไฟที่บ้านดับต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ราคา ที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวจะพยายามขยับให้เพื่อนๆเห็น นี่พอมีแสงไฟหน่อยนึง นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับราคาอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนี่ก็จะอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นเอง โอ้วันนี้อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เลยโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยไฟดับนะครับ ทั้งหมู่บ้านเลยเดี๋ยวชะโงกดูหน้าต่างนิดนึงจริงๆด้วยครับ ครับผม วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoin ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับผมวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ